สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ วันนี้จะพาลงไปภาคใต้กันบ้างครับเพื่อไปสืบค้นตำนานของเหล่าเกจิครูบาอาจารย์ที่ยังมีให้สำรวจกันอีกมากมาย ผมจะพาท่านไปที่จังหวัดพัทลุงครับ โดยอริยบุคคลที่จะนำเสนอแก่ท่านในวันนี้ ผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งคลองหัวหมอนท่านก็คือหลวงปู่พ่อท่านดำสุวัณโณแห่งวัดหัวหมอน จะเปิดตำนานของท่านกับยอดอริยะผู้ชี้นิ้วสั่งเป็นอาญาสิทธิ์เห็นผลทันตา เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้เลยครับ ย้อนอดีตไปเมื่อเกินร้อยปีที่แล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม ณ บ้านท่าแค เมืองพัทลุงเป็นบ้านของผัวเมียชาวนา ชื่อนายมุดกับนางติก คือผู้ให้กำเนิดท่าน เด็กชายคนนี้รูปร่างจะสูงใหญ่ตัวใหญ่มาตั้งแต่เด็กเลย ว่ากันว่าพ่อท่านดำมีลักษณะเหมือนคนโบราณมาก คือมีช่วงหัวกะโหลกที่ยาว จมูกใหญ่ มือใหญ่ เท้าใหญ่ เช่นเดียวกับน้ำเสียงของท่านที่เวลาพูดออกมาแล้ว จะเปล่งเสียงออกมาจากลำคอ เสียงท่านจะทุ้มๆก้องๆ น่าเกรงขามมากครับ จนบางทีคนที่ได้ยินนั้นกลัวไปเลย จึงทำให้ในวัยเด็กของท่าน ไม่ค่อยมีเพื่อนในหมู่บ้านมากนัก แต่ก็เหมาะกับจริตนิสัยของพ่อท่านนั้นละ เพราะเป็นเด็กที่รักสันโดษท่านจะชอบไปเรียนหนังสือหรือสนทนาท่องบาลีกับหลวงตาใกล้บ้านมากกว่า รู้อาคมมาบ้างพอสมควร จัดว่ามีพื้นฐานที่ดีมากตั้งแต่เล็ก แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อท่านรักเป็นชีวิตจิตใจครับ นั่นก็คือศิลปะการแสดง พวกหนังลุงโนรา โดยเฉพาะกับโนรานี่ ที่ท่านชื่นชอบถึงขนาดเคยติดตามคลุกคลีพวกมโนราเดินทางไปกับคณะเขาด้วย ทำให้ท่านได้คลุกคลีทั้งกับศาสตร์นาฏศิลป์โบราณการอธิษฐานขอแรงครูยิ่งการเดินทางในยุคก่อนขโมยขโจรผู้ร้ายชุกชุม ฉะนั้นเหล่าพ่อครูก็จะต้องมีวิชาคาถาอาคมติดตัวไว้บ้างในยามมีภัยโดนดักปล้นหรือดักฉุดผู้หญิงในคณะ แต่เมื่อผ่านที่ไหนมีเวลาก็แวะไปกราบครูบาอาจารย์ที่นั่น ชีวิตท่านจึงได้วนเวียนอยู่กับเหล่าครูบาอาจารย์ทั่วเมืองพัทลุงหลายสำนักเลยทีเดียวซึ่งยุคก่อนก็เก่งๆแน่ๆทั้งนั้น ซึ่งวิชาที่กำลังขึ้นชื่อในแดนใต้เมืองพัทลุงพอสอนั้นพอดี เห็นจะเป็นวิชานิ้วเพชร ชี้เป็นชี้ตายสั่งได้สมปรารถนาวาจาอาญาสิทธิ์ซึ่งว่ากันว่าพ่อท่านดำไปได้มาตั้งแต่ก่อนจะมาบวชเสียอีก แต่ท่านน่าจะสำเร็จหลังจากที่บวชแล้วบำเพ็ญตบะอีกหลายพรรษาครับท่านเป็นนายกลองมโนราในช่วงวัยรุ่นครับ แต่แล้วก็หาตัวตนของตัวเองพบเจอว่าจิตใจยังคงฝักใฝ่มาทางด้านวิชาคาถาอาคมมากกว่า จึงเลิกจากโนราเดินทางกลับบ้าน และได้มาบวชขณะที่มีอายุได้ยี่สิบสี่ปี จะกล่าวถึงคลองหัวหมอน นี่คือคลองที่ไหลผ่านบ้านหัวหมอนตำบลนาโหนดจังหวัดพัทลุง ว่ากันว่า จุดกำเนิดเริ่มต้นจากน้ำตกไพรวันอำเภอกงหราครับทอดยาวเหยียดหลายกิโล ที่เชื่อมต่อคลองจนสุดท้ายไปออกทะเลสาบลำปำอาจจะไม่ใช่สายน้ำที่สำคัญหรือโด่งดังเป็นที่รู้จักทั้งประเทศ แต่ก็เป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงคนในท้องถิ่นมายาวนาน และที่สำคัญเส้นทางผ่านของคลองนี้เป็นที่ตั้งของวัดหัวหมอนที่ในอดีตเคยรุ่งเรืองสุดขีดก็ในยุคสมัยที่พ่อท่านดำได้ย้ายมาครองตำแหน่งเป็นสมภารอยู่ที่นี่นั่นแหละครับ ขณะที่ท่านครองอยู่ที่นี่ญาติโยมต่างพากันหลั่งไหลมากราบนมัสการรวมทั้งให้หลวงพ่อดำทำพิธีปัดเป่าประพรมน้ำพระพุทธมนต์อย่างเนืองแน่นมิขาดสาย ใครเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคมีภัยหรืออยากได้อะไรก็ต่างมาขอพรท่านให้สมความปรารถนาเหตุนี้ก็เพราะกิตติศัพท์ของตัวหลวงพ่อนั่นเองว่ากันว่าพ่อท่านเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นพูดจริงทำจริงตลอดเมื่อชี้นิ้วบอกอะไรแล้วจะสมดังใจนึกปรารถนาทั้งหมด ขอเพียงอย่างเดียว อย่าได้โป้ปดมดเท็จกับท่านละกัน ให้พูดความจริงออกมา ใครป่วยท่านชี้นิ้วบอกเออเดี๋ยวมึงหายก็หายจริงๆแต่ถ้าท่านชี้นิ้วบอกไม่รอดแล้วนะ เพราะมึงถึงฆาตแล้วเขาก็ตายจริงๆเช่นกันก็เลยไม่ค่อยมีใครไปกล้าท้าหรือลองดีท่านมากนัก ซึ่งไอ้เรื่องแบบนี้ ชาวบ้านในท้องที่เขาเล่าขานให้ทีมงานกันมาเยอะเลยครับซึ่งผมจะขอหยิบยกสู่ท่านผู้ฟังเป็นเรื่องราวสนุกๆสักสองเรื่องละกัน เรื่องแรกก็คือ อย่างที่ได้เล่าไว้ครับว่าพ่อท่านดำท่านเคยเป็นนายกลองมโนรามาก่อนฉะนั้นแล้วในยุคของพ่อท่าน ในปีปีหนึ่ง เมื่อถึงงานบุญใหญ่หรืองานประจำปีก็จะมีโนรามาแสดงรำถวายท่านอยู่เป็นประจำทีนี้มันก็ดันมีเหตุก็คือว่าในปีนั้นคณะโนราชุดหนึ่งแล้วสาวเจ้านางเอกในคณะเธอดันสวยมากหุ่นเหินสวดทรงองค์เอวเรียกว่าเช้งกระเดะไปเลย ก็เล่นเอาหนุ่มๆที่มาเที่ยวงานชายตามองกันเป็นแถว แล้วงานบุญวัดยุคสมัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วครับเนี่ย ไฟฟ้ายังไม่มีใช้หรอกครับเขาจะใช้วิธีการจุดใต้เป็นคบเพลิงปักปันไว้รอบๆเขตวัดให้มันสว่างไสวในยามค่ำคืน พวกโนราเขาก็ไปหาที่กั้นผ้าเพื่อเปลี่ยนชุดในที่มืดกันทีนี้ครับตกค่ำ ดันมีถ้ำมองมาแอบซุ่มในสวนป่าดูนางเอกคนสวยในคณะเธอถอดชุดแล้วเธอเนี่ยเห็นเข้าพอดีเลยตะโกนร้องวีดไว้ได้ยินทั่วถึงกันหมดให้ช่วยไปจับคนทะลึ่งมาแอบดูโนราเปลี่ยนผ้า ชาวบ้านเขาก็วิ่งไปช่วยกันหาครับ ไปเจอคนอยู่หลังวัดจริงๆเป็นไอ้หนุ่มต่างบ้าน ลากตัวมาได้สองคน ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับก็คือว่า เจ้าหนุ่มสองคนเนี่ยต่างก็ไม่ยอมรับทั้งคู่เลยปฏิเสธเสียงแข็งกันหมด คนหนึ่งบอกว่า ผมแค่ย่องมาฉี่เฉยๆไม่ได้ตั้งใจดูไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็น ส่วนอีกคนก็บอกว่าผมมายืนดูดยาเส้นไม่ได้ดูเหมือนกันแต่น้องโนราเขาก็ไม่ยอมไงเพราะเขาเห็นว่ามีคนแอบเลิกผ้าดูจริงๆนะ หนึ่งในไอ้สองคนนี้แหละ เมื่อปากแข็งด้วยกันทั้งคู่ เห็นทีจะต้องถึงมือหลวงพ่อดำ เมื่อพ่อท่านได้ทราบเรื่องก็เรียกไอ้หนุ่มสองคนนั้นมา ท่านยืนชี้หน้าพวกมัน เอาล่ะ ในเมื่อพวกมึงไม่ยอมรับหาคนผิดไม่ได้ มึงบทกับกูไหม บทก็คือการสาบทสาบานนั่นเองครับ หลวงพ่อท่านท้าให้สาบานไอ้หนุ่มทั้งสองมันก็ยกมือพนมสาบานกับหลวงพ่อ พอมันพูดเสร็จ หลวงพ่อดำท่านก็ชี้นิ้วใส่หน้าพวกเขา พวกมึงคนไหนพูดจริง กูขอให้ชีวิตรุ่งเรือง คนไหนปดมดเท็จกับกูแอบดูกูแช่งให้ตาบอด ท่านพูดมาแบบนี้ พวกโนราเขาก็เลยพอใจ ไม่ถือเอาเรื่องต่อก็เลยจบเรื่องกันแค่นั้นต่างแยกย้ายกันไป เหตุการณ์ผ่านไปหลายเดือนครับ แล้วก็มีข่าวมาว่า หนึ่งในไอ้สองคนนั้นล่ะ ต่อมาเขาไปรับจ้างกรีดยางอยู่ในสวน แล้วเกิดเคราะห์ร้ายเดินสะดุดก้อนหินหน้าทิ่มล้มขมำ แล้วโดนกิ่งไม้แหกเข้าแก้วตา จนบอดไปข้างหนึ่งเวรกรรมจริงๆส่วนเจ้าหนุ่มอีกคนครับตั้งแต่วันนั้นชีวิตมีแต่เรื่องดีต่อมาเขาสอบรับราชการได้ได้เป็นใหญ่เป็นโตและเขาก็ยังคงแวะเวียนมาเป็นโยมอุปถากของพ่อท่านดำจวบจนสิ้นอายุไข และธรรมเนียมนี้ก็ยังคงมีสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ในยามหาตัวคนผิดไม่ได้หรือใครต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ต่างเดินทาง มาสาบทสาบานกันที่ต่อหน้ารูปปั้นของพ่อท่านใครพูดความจริงชีวิตรุ่งเรืองทุกคนครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ก็ในยุคอดีตเมื่อศตวรรษที่แล้วปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเมืองพัทลุงเป็นอีกหนึ่งในดินแดนที่มีโจรป่าผู้ร้ายชุกชุมมากเสือร้ายชื่อก้องก็อยู่ที่นี่กันเยอะการจี้การปล้นเห็นได้ทั่วไป แต่ที่วัดหัวหมอนนี้ดูจะแตกต่างออกไป เพราะไม่ค่อยมีโจรผู้ไหนกล้ามาย่างกราย แต่แล้ว มันก็มีหลุดเล็ดรอดมาจนได้ ในวันหนึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นงานกฐินผ่านไป ขณะที่ทั้งพระและเณรได้เข้าจำวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในค่ำคืนนี้ พ่อท่านดำยังคงไม่ขึ้นไปบนกุฏิ ซึ่งก็ผิดแปลกจากวิสัยของท่านไปพอสมควร ท่านอยู่ทำไมนะ นั่งอยู่ใต้แคร่ตั้งแต่เย็นแล้ว เหมือนจะรอคอยอะไรบางอย่าง และท่ามกลางความมืดมิดของสวนป่า มีเงาดำๆของคน สามถึงสี่ คน อาวุธครบมือ ค่อยๆย่อง ย่อง ย่อง แน่นอนครับว่า จุดหมายของพวกมันมุ่งตรงมาที่วัดหัวหมอน และคงไม่ได้มีเจตนาที่ดีเป็นแน่ เมื่อเข้ามาในอาณาเขต แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อหนึ่งในพวกมันสะกิดเตือนเพื่อน เฮ้ย พระเว้ยมึง นั่งอยู่โน่นนะ พวกมันเห็นหลวงพ่อดำจึงรีบแอบก้มหลบเข้าอยู่หลังต้นไม้ แต่ไม่ทันแล้วครับ พ่อท่านได้ยินเสียง จึงตะโกนถามไป เฮ้ย ตรงโน่นน่ะ มีใครแอบอยู่หรือเปล่า แต่พวกโจรมันก็ยังคงซุ่มหมอบไม่ยอมออกมา พวกโยมเป็นใครแล้วเข้ามาทำอะไร ออกมานะ เงียบครับ ยังคงไม่ได้รับการตอบกลับมาจากแนวหลังต้นไม้ เมื่อเห็นเป็นดังนั้น พ่อท่านดำก็ลุกยืนขึ้น แล้วชี้นิ้วไปที่หลังต้นไม้ เฮ้อ ไอ้พวกนี้นี่ พูดด้วยก็ไม่พูด พวกมึงนี่สงสัยถ้าจะบ้า ถ้าจะบ้า และเพียงแค่สิ้นเสียงของพ่อท่านดำ พวกมันที่อยู่หลังพุ่มไม้ทั้งหมดก็ค่อยๆเดินกันออกมา แต่ที่น่าประหลาดครับก็คือว่าตอนนี้สติสตางของพวกมันดูจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ กระโดดเหยงเหยงแลบลิ้นปลิ้นตา หัวร่องอหาย น้ำมูกน้ำลายไหลยืด หายใจฝืดฟาดฝืดฟาด แล้วก็ตะโกนเสียงดังไปลั่นวัด กูบ้าแล้วโว้ย กูบ้าแล้วโว้ย กูมาลักของ กูมาลักของ เพราะกูบ้าแล้วโว้ย เสียงตะโกนอันดังของมัน จึงทำให้บรรดาพระเณรลูกศิษย์และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ต่างตื่นกันหมด เมื่อวิ่งออกมาดูตามเสียง ก็เห็นพวกมันทั้งหมด ยังคงเต้นแรงเต้นกาแบบไม่มีสติ ตะโกนว่า กูบ้าแล้วโว้ย กูบ้าแล้วโว้ย กูมาลักของพระ กูมาลักของพระ เขาจึงช่วยกันจับมัด เอาไปส่งเจ้าหน้าที่ และจากวันนั้นเจ้าหัวขโมยพวกนี้ก็เพี้ยนเสียสติไม่สมประกอบไปเลย ชาวบ้านทุกคนต่างบอกกันว่าเพราะพวกมันไม่ยอมออกมาดีๆ เจอพ่อท่านชี้นิ้วอาญาสิทธิ์ท่านแค่พูดว่าสงสัยไอ้พวกนี้ถ้าจะบ้า พวกโจร มันเลยได้บ้า สมใจไปเลย เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้า จะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง ในโอกาสต่อไปครับ
ชมคลิปจาก Double Colour แล้วถ้าชอบอย่าลืมติดตามเรากด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ